สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็มาเที่ยวโรงงานกาแฟ อยู่รังสิต คลอง7นะ ข้างหลังเนี่ย อย่าคิดว่าเป็นร้านกาแฟนะ ค่ะอ้าว สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟหรือเป็นโรงงานผลิตกาแฟเนี่ย
อันนี้เป็นที่ต้อนรับแขก
เหรอก็แต่งสวยมากเลยนะดูสิ
ตรงนี้ให้ผ่อนคลายค่ะพี่แต่ออฟฟิศจะอยู่ด้านนี้กับด้านนี้
อ๋อ เออตัวเองแต่งสวยมากเลย วันนี้มาเยี่ยมโรงงานกาแฟ โรงงานนี้ชื่ออะไรครับ
KAN Innovation
KAN Renovation สวยมากเลยอ่ะ นึกว่านั่งอยู่ร้านกาแฟนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกัน นี่เขาแต่งสวยนะ
เดี๋ยวจะให้ทานกาแฟด้วยจริง
ใช่ ตอนแรกพี่ยังนึกว่า เอ๊ะ จริงๆนะน่าแต่งร้านกาแฟแบบนี้นะตัว
ใช่
เออ
คือพอดีทางเจ้าของเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่แบบว่าเหมือน relax อะไรเงี้ยพี่
ใช่เหมือนนั่งอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
อยากให้ลูกค้า อยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลายอะไรเงี้ยไม่เครียดจนเกินไป
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเขาจะให้ทานกาแฟ ก็ใครจะสนใจสั่งกาแฟก็สั่งมาได้ที่พี่แนนซี่เนาะ
พี่เจ๊เข้าห้องน้ำเหรอ
พี่เจี๊ยบพามาหน้ายังบวมอยู่เลยวันนี้หน้าสดไม่ได้ใส่แว่น โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกัน อ่ะใครสนใจสั่งกาแฟก็โทรมาที่รายการนะคะ Fasai skyblue channel
พี่ ของเราไป
อ่ะเอามีตัวอย่างกาแฟมาดูไหมลูก
นี่ไงคะ
อ่ะตอนนี้ลงให้ฟรีนะ ต่อไปเสียตังค์นะ
เดี๋ยวเรากำลังจะชม
อ่ะรูปเริ่มมา อุ้ยเขาแต่งสวยอะไปแต่งที่บ้านบ้างดีกว่า นะอันนี้ขายยังไงอ่ะ
อันนี้กล่องหนึ่ง380
เป็นกาแฟสำหรับทำอะไร
กาแฟเจค่ะกาแฟ
อ๋อกาแฟเจ
แล้วก็ clean โซเดียมในร่างกาย38 in 1เลยค่ะ
อ๋อ อ่ะ
0%โซเดียม
0%โซเดียมค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็สั่งซื้อได้ที่รายการพี่ก็ได้เนาะ 0859399909อ่ะแล้ววันนี้พี่เลี้ยงกาแฟ แต่คนอื่นเขาจ่ายนะ <laughs> วันนี้ทานเจ โอเค อ่ะพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้พี่เจี๊ยบ อ่ะสวยงามอยู่ไหนเนี่ย เอ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะเจี๊ยบวันนี้พาพี่แนนมาเที่ยว
เที่ยวโรงงานค่ะ
อ่า
อยู่
ก็เราจะมา
คลองเจ็ด
เราก็จะมาทานกาแฟกันเนาะ
ไว้เดี๋ยวโทรหาพี่
อ่ะนี่เจี๊ยบเราไปแต่งบ้านเราแบบนี้ได้ไหม
สวยเนาะ
เออทำเป็นร้านกาแฟนะตัว
โล่งดี
เขาทำให้ผ่อนคลายไงแต่ถ้าเราจะคุยทางโซนนู้นก็ได้มีออฟฟิศหลายที่ครับพี่ เพราะโครงการเนี้ยที่นี่ดูแลหมดเลย
อ๋อมีหลายจุด
วันนี้หน้าบวมหน่อยนะคะ หน้าสดลืมมาแว่นมา อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูรอบๆอีกทีหนึ่ง น้องกำลังชงกาแฟให้
เดี๋ยวเราจะพาไปชมทางโกดังทางนู้นด้วยแล้วก็ออฟฟิศทางโซนนู้น
อ่ะสนใจซื้อกาแฟก็โทรมาที่รายการนะคะ <laughs> 0859399909 โอเค เดี๋ยวเราทานกาแฟกัน เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปแต่งร้านกาแฟที่บ้าน บ๊ายบาย อ่ะ โชว์หน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ไลฟ์สดอยู่นะเจ๊ะเฮ้ยตัวเองแต่งดีมากเลยว่ะ ดูสิทำเหมือนที่บาหลีเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ เหมือนเรานั่งชายหาดเลยนะ วันนี้ทานเจ
หิวข้าวอ่ะ
ก็นี่ก็เอามาให้เราทาน
เอาร้องพองมาหน่อยเดียวเองอ่ะ